คุณไม่ได้ไม่มี passion ครับ คุณแค่ขี้เกียจ แต่จะให้ผมเสริมอีกก็คือ คุณไม่ได้ไม่มี passion คุณแค่ขี้เกียจ แล้วก็ไม่มีวินัย เมื่อวันก่อนครับ ผมมีตารางเวลาว่าผมต้องไปว่ายน้ำ สองพัน เมตรนะครับ ซึ่งสระมันเป็นประมาณ ห้าสิบ เมตร งั้นก็แปลว่าผมต้องว่ายไปกลับประมาณ สี่สิบ รอบนะครับ ถึงจะครบ สองพัน เมตร แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือวันก่อนหน้านี้ครับ ผมมีโอกาสที่โชคดีนะครับ ได้มีโอกาสช่วยน้องเหมียวนะครับ เป็นแมวที่ผมไม่ได้รู้จัก แต่ว่าแขนน้องเนี่ยมันติดอยู่กับต้นไม้นะครับ แล้วมันไปไหนไม่ได้ เออ ผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องปีนขึ้นไปช่วยนะครับ ซึ่งในความที่อยากได้บุญนะครับ ก็ได้กรรมขึ้นมาแทน ก็คือแผลตรงขานั่นเองนะครับ แผลอย่างนี้เลย ก็ถือว่าเป็นแผลที่ค่อนข้างใหญ่นะ ตอนนี้ก็ยังแสบอยู่นะครับผม ซึ่งณเวลานั้นนะครับ ผมแม่งคือแบบ ผมด่าตัวเองว่า เอ้ยโง่เอ้ย ชิบหายแล้ว พรุ่งนี้ต้องไปว่ายน้ำ แสบมากครับ แสบแบบ แสบจัดๆเลยอะ แล้วผมก็นอนตามปกติ ผมตื่นขึ้นมา ผมก็มีอาการที่จะแบบว่าหมด passion ผมบอกกับตัวเองว่าเรายังไม่พร้อมว่ะ ไอ้เหี้ย รอแผลหายกว่านี้ไหมวะ เอาจริงๆนะ ชีวิตของคนเราอ่ะ จะให้มันพร้อมตลอดเวลา ผมมองว่าเป็นไปได้ยากมาก โดยเฉพาะผมนะครับ เป็นคนที่ชอบที่จะวางแผนมาก ผมมีแผนจน จนผมอายุ หกสิบ ซะด้วยซ้ำนะครับ แต่ขนาดผมเป็นคนที่วางแผนขนาดนั้นแล้วเนี่ย ในระหว่างการเดินทางครับ มันก็จะมีข้อผิดพลาดอยู่ตลอด มันก็จะมีอุปสรรคที่จะต้องมาขัดขวางผม ซึ่งตอนนี้อุปสรรคคือแผลที่ผมเป็น แน่นอนว่าผมก็บอกกับตัวเองว่า เฮ้ย กูรอตอนกูพร้อมดีกว่าไหม แต่อีก อีกหัว หัวความคิดนึงครับ มันก็บอกว่า ไอ้เหี้ย มึงจะรอให้พร้อมไปทำไมวะ สุดท้ายกว่ามันจะหายแม่งก็ต้องกินเวลาเกือบอาทิตย์ มึงแค่ว่ายไปเลยนะครับ ผมก็โอเค โอเค ลองทำตามดู ผมก็เก็บชุดตามปกตินะครับ แล้วก็ไปสระว่ายน้ำ ผมก็ลงไปว่ายน้ำตามปกติครับ แต่ว่าสิ่งที่น่าประหลาดก็คือคนในสระคือมองผมเต็มเลยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า <laughs> เขากลัวเชื้อโรคหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าคือก็มีคนทักนั่นแหละครับว่า เอ้ย เจ็บหรือเปล่าเนี่ย ไอ้เหี้ย แผลยังใหญ่เลย แต่ว่ามาว่ายน้ำอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งผมก็บอกว่าผมเจ็บนะ มันแสบ <laughs> มันแสบเลยแหละ แต่ว่าสักพักมันก็ค่อยๆชินนั่นแหละ แต่ว่ามันก็แสบ ผมก็บอกว่า เออ แสบครับ เขาก็ถามผมว่า แล้วเองจะมาว่ายทำไมวะ เองแสบ เองก็พักสิ เอาจริงๆ ถ้าให้ผมตอบแบบคลิปนี้ก็คือว่า มันไม่ใช่ชีวิตที่ผมอยากใช้อะ ผมไม่อยากใช้ชีวิตที่เป็นแบบว่าอะไรที่แบบมาโดนอะไรผมนิดหน่อยแล้วผมก็ล้มเหลวกับมัน ไม่ยอมที่จะสู้ต่อ แต่ผมก็บอกเขาไปว่า เออ วันนี้ผมต้องมาว่ายน้ำครับ ตามตาราง เขาก็บอก เอ้ย สุดยอดน้อง <laughs> เก่ง แบบเขาชมผมอะไรประมาณนี้ ซึ่งผมไม่ได้อยากได้คำชมหรอกนะครับ ผมก็ตอบไปตามธรรมชาติ เพราะว่านั่นคือตารางของผมจริงๆนะ ถึงแม้ว่าผมจะบอกว่าผม <laughs> รอก่อนนะ ผมไม่พร้อมอะ แต่ผมก็ต้องสู้ต่อไปอ่ะ คุณลองจินตนาการนะเว้ย ถ้าโลกนี้แม่งต้องล่มสลายหรือว่าเกิดสงครามเนี่ย หรือว่าซอมบี้แม่งบุกจริงๆอ่ะ ตอนนั้นอ่ะ คุณจะต้องรอให้มันพร้อมแค่ไหน คุณถึงจะสู้ได้วะ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ สถานการณ์ต่างๆมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากๆ เราไม่สามารถที่จะ control ทุกสิ่งได้ หน้าที่ของเราคือ perform อย่างปกติ และทำให้มันดีที่สุด แล้วเชื่อไหมครับว่าผมตั้งใจนะครับว่าผมจะว่ายแค่ สองพัน เมตร ในวันนั้นผมสามารถที่จะว่ายได้ถึง สามพัน เมตร โดยการที่ผม challenge ตัวเองว่า เฮ้ย กูมาละ เออ แผลมันเริ่มที่จะค่อยๆ ไม่เจ็บละ มันค่อยๆหาย มันค่อยๆชินกับน้ำ ผมก็ว่ายจนครบ สามพัน เมตร ซึ่งการว่ายน้ำ สามพัน เมตรครั้งเนี้ย ยอมรับนะครับว่าเป็นครั้งแรกของผมเลย ผมไม่เคยว่ายได้ขนาดนี้ ผมเคยว่าย สองพัน เมตรได้น่าจะครั้งสองครั้งนะครับ แต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมว่ายได้ สามพัน เมตร เป็นการ challenge ตัวเองนะครับ ทั้งๆที่ผมบาดเจ็บ เหมือนกับการที่ซอมบี้ถล่ม ผมเป็นแผล ผมไม่พร้อม แต่ผมก็สู้กับมัน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่งั้นคุณจะไม่เห็น One Night Miracle ครับ เวลาที่คุณอ่านหนังสือ คุณบอกว่าคุณขี้เกียจอ่านหนังสือ แต่สุดท้ายคุณก็สามารถที่จะ One Night Miracle แล้วก็สอบผ่านได้ นั่นคือพลังแฝงที่อยู่ในตัวเรา คุณลองจินตนาการว่าวันเนี้ยคุณเหนื่อยมากๆ คุณกลับมาจากบ้าน คุณทำงานหนักมากๆ คุณเหนื่อย คุณไปฟิตเนสมา คุณเหนื่อยมากๆ แต่พอคุณกลับมาบ้าน คุณพ่อคุณแม่หรือภรรยาคุณเนี่ยล้มลงและเจ็บป่วย ต้องการคนที่จะมาช่วยชีวิตพวกเขา คุณสามารถทำได้ คุณสามารถที่จะเอาแรงจากไหนไม่รู้ เอามาช่วยเขาได้ พาเขาไปโรงพยาบาลได้ ทุกคนต่างมีพลังแฝงแต่ไม่เลือกที่จะใช้มัน พวกเราเลือกที่จะเก็บมันไว้ เราเลือกที่จะเก็บคำว่า greatness ของเราอะ ไลฟ์สไตล์ที่ดีที่สุดในหัวใจของเรา เราเลือกที่จะเก็บมันไว้โดยที่ไม่ดึงออกมาใช้ เรามีพลังแฝงที่ไม่ยอมดึงออกมาใช้ เมื่อคุณรู้สึกเหนื่อย ผม ผมจำคำพูดนึงได้ครับ เมื่อคุณรู้สึกเหนื่อยเนี่ย คุณมาได้แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแหละ ยังมีอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่คุณยังไม่ได้ปลดปล่อย ในวันเวลาที่คุณรู้สึกเหนื่อยสุดๆอ่ะ นั่นคือแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เว้ย คุณยังมีพลังงานอีกเยอะที่คุณสามารถที่จะดึงมันออกมาได้ น่าจะเป็นคำพูดของหน่วยซิลอะไรสักอย่างที่ผมฟังมา ซึ่งมันก็จริงนะ นะ ถ้าวันนั้นคุณแม่งไฟไหม้จริงๆ แล้วคุณต้องช่วยชีวิตใครสักคนน่ะ ผมเชื่อว่าวันนั้นน่ะ เราก็พร้อมไป ต่อให้เราบอกว่าตัวเองไม่ไม่พร้อมอ่ะ แต่ตอนนั้นมันไม่มีเวลามานั่งบอกตัวเองหรอกว่าเราไม่พร้อม เราแค่ต้องทำมันอัตโนมัติ นั่นคือสิ่งที่จะทำให้เรามีชีวิตรอดแล้วก็ช่วยคนอื่นได้ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าหาข้ออ้างครับ ไม่ว่าเหี้ยอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณเนี่ย คุณสามารถที่จะ perform มันได้เว้ย อาจจะเป็นข้อคิดจากแผลเล็กๆน้อยๆที่ผมอาจจะ ไม่อาจจะสะกิดใจคนได้ขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าผมตั้งใจจะทำคลิปนี้เพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนนะครับ ที่ยังหาข้ออ้างให้กับตัวเองอยู่ ผมไม่อยากให้คนที่ดูช่องผมหาข้ออ้างกับตัวเองนะครับ ทุกคนมีสปิริต ทุกคนมีพลังแฝงที่สามารถดึงออกมาได้ และผมเชื่อนะครับว่าคนที่ดูช่องผมเป็นคนที่เก่งที่สุดคนหนึ่งเลย คุณเลือกที่จะดูช่องผมแปลว่าคุณอยากที่จะพัฒนาตัวเอง เพราะฉะนั้นจงจับมือผมนะครับ แล้วก็เดินไปด้วยกัน พอแม้มันจะเดินไปทีละก้าว แต่ว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันก็คือการพัฒนาตัวเองนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ